ไปลุก ไปอะไรลงเอาเลยลงไปป้ารออยู่ไป ไปเร็วเร็วเร็วอะไรลงคะ เอาตัวไหนลงมาเร็วเร็วเอาตุ๊กตาลงมา ไม่ต้องเอาขนมมาขนไปไม่รู้กี่ถุงแล้วเอานี่ เอาตุ๊กตาลงไปตัวหนึ่งเลือกเอาไม่เอาตัวเล็กๆไม่ได้เหรอคะ ตัวเล็กๆไม่ได้เหรอคะ นี่ตัวเล็กๆไปสิน้องเสือน่ะ เอาไป เอาไปรอที่ประตู เอาไปค่ะ เอาไปลง ไปเลย อ่ะไปค่ะ ยังไงคะ ไปกินน้ำแดงอ่ะป้าชงน้ำแดงไว้ให้เมื่อกี้กินน้ำข้างบนมาครึ่งถ้วย อากาศหนาวนะใส่เสื้อกันหนาวไปก่อนนะคะ ทำไมคะ อะไรล่ะไม่ต้องมาดมเลยไม่ต้องมาดมเลย อยู่ตรงนี้ก่อนนะไปทำผลไม้ให้ หาวเหรอง่วงเหรอ มาถึงก็ดมเขาอีกละ ไม่สนใจช่วยไปถือของให้แม่ก่อนไปเอาของให้แม่ก่อนพาเพลิน พาเพลินไปเอาขนมให้แม่ก่อนมาดมอะไรพี่เหม็นเขาละไปเร็วเร็วเร็ว ไปเอาของให้แม่ก่อน เอาของให้แม่ก่อนเอามา อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยพาเพลินไปเอาของมาให้แม่ของแม่เร็วเร็วหยิบขนมมาให้แม่ เร็วเร็วเก่งค่ะเฮ้ยระแวงพี่เกอร์พี่เก้นอ้าวสวัสดีสวัสดีค่ะโอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ เก่งงงดิเก้นยืนงงน้องทำอะไรวะน้องทำอะไรวะ โอเค น้องเก่งน้องเก่งเอาไปให้ปาดูดิอ่ะเอาให้ปาดูดินี่ลูกเจี๊ยบพี่แพนเนี่ยอ่ะเอาไปดีๆนะเอาไปให้ปาดูนะ อ้าว ไม่เอาเหรอปาเขาอยากได้นะเนี่ย ไม่เอา อยากกินแต่แอปเปิ้ล อ่ะ ไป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 ได้ไหมอันเนี้ยตกลงเอาไปได้ไหม เอาไปได้ไหมเอาไปให้ปา ทำไมให้ปามาเอง ไม่เอาไปจะกินแอปเปิ้ล ไม่โอเคละไม่โอเคละใช้งานไม่ได้นะเดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวนะอย่า เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
พาเพลินหลบไปเดี๋ยวพี่เขาพาน
มานี่มานี่พาเพลินมาหาแม่
แม่พาเพลินหลบไปก่อน
เช็ดหน้าดำๆพาเพลินมานี่ ดำปีดีก็หน้ามันดำอ่ะ มานี่อันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่เขาโมโหปะพานเขาไม่ชอบให้เช็ดเนื้อเช็ดตัวเขาชอบซกมก เขาสกปรกเนี่ยเขาชอบสกปรกเช็ดก่อนดิ หน้าดำปีเลย
มีไหมหอมไหมหอมไหม
นี่นะเช็ดไปแล้วจะทำให้ดูนะทำไมเช็ดหน้าเช็ดตาได้ขนาดนั้นนี่นะคะว่าแล้วก็นิดนึงนะ นี่ค่ะมันคือ คูมาเพโตนะคะทิชชู่สำหรับสัตว์เลี้ยงนะ เช็ดได้ที่จุดซ้อนไอจุดอ่อนบอบบางเนี่ยอย่างเนี้ยได้ ไม่มีปัญหานะคะเนี่ยนะดูสิเดี๋ยวดูนะดูความดำออกมาดูให้ตาแบะให้ดู
นี่นะมองไม่เห็นแต่ขาวๆเยอะจั่ว
ดำปี ไอ้เหม็น หอมมันไม่เอาไปกิ้งอีกรับความหอมไม่ได้อีกรับความหอมเอาอีกแผ่นไหมป้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขาวยังขาวขึ้นยังหน้า
ขาวไหมล่ะ ขาวขึ้นแล้ว แล้วพาเพลินไปนู้นไป
พี่ เขาหอมยังพาเพลินมานี่พาเพลินมาหาแม่
นู้นก่อน
พาเพลิน มา พาเพลินเดี๋ยวมันจะคิดว่าแบบล็อกมันให้พาเพลินไงมันจะศูนย์ ไป ไม่ชอบความหอมอีก
เฮ้ยตกใจ
ไม่ชอบความหอมอีก
คนตกใจ โอ้
น้ำแดงไงลูกน้ำแดงไงปลาเขาชงไว้น่ะ เหมือนของตะลำป่ะ ไม่กิน ร้อนจริงๆถึงจะกิน อากาศเย็นนะแต่ว่าแม่โอเปิดพัดลมไล่ยุงอ่ะ เดี๋ยวจะถอดเสื้อให้น้องไปถอดเสื้อให้น้องไหมคะ หรือยัง เดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวลูกเปื้อนน่ะเหรอ <laughs> มันยังไม่ร้อนไปละพี่เกณฑ์ไปละ พุ่งไปไหนเช็ดตัวให้สะอาดสะอาดอ่ะ เข้าบ้านไปเลยนะไม่ใช่ไปลงน้ำคำนะเก้นนะ ไปละไปละแถไปละ